Seat ผมเนี่ยอยู่ที่ seat สองนะครับ ซึ่งจริงไม่ค่อยดีเลยเพราะว่าทางซ้ายของผมเนี่ยคุณพักเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง aggressive มากๆนะครับทำไงดี คือจังหวะนี้เนี่ยน่าจะเป็น hand ของทัวร์นาเมนต์ของผมเลย คุณอับราฮัมเนี่ยมีชิปเท่าผมเลยครับ ที่ สองจุดหนึ่ง ล้าน ผมถ้าเกิด call ไปก็มี สองจุดหนึ่ง ล้าน ผมก็เลยถามฟลอร์ครับว่าฟลอร์ครับ ถ้าเกิดว่าผมอ่ะ bust พร้อมคุณอับราฮัมเลยอ่ะผมจะได้เท่าไหร่ยังไงครับพอเปิดมาโอ้โห ทิ้วเลย
เทหน้าตัก
กลับเข้ามาสู่ TNT Exclusive อี พี ที่ สอง นะครับ กับผมท็อปณภัทรโชคจินดาชัยนะฮะยังไม่ใช่โปรนะฮะ อย่าเรียกโปรท็อปนะฮะ เดี๋ยวทิวนะครับผม ไม่ใช่โปรนะฮะ เป็นพิธีกรแล้วก็เป็นนักแสดงที่เล่นโป๊กเกอร์ได้นิดหน่อยนะครับ คือ อี พี หนึ่งเนี่ยเราได้ดูเส้นทางของผมนะครับใน Day สาม แล้วก็ Day สี่ นิดๆเนี่ยมา episode นี้เนี่ยจะเป็น Final Table ละ ซึ่งจริงๆเนี่ยในคืนที่จบ Day สามเนี่ยผมก็ได้ทำการศึกษาคู่แข่งนิดหน่อยนะครับที่เล่นใน Feature Table เพราะว่าข้อดีของ Feature Table ก็คือเราจะได้เล่นออกทีวีนะฮะเราจะแบบว้าวเราจะแบบวู้วู้ออกทีวีออก YouTube แต่ว่าข้อเสียก็คือคนเนี่ยจะมาศึกษาเราได้ว่าเราเล่น hand ไหนเป็นยังไง แล้วก็เล่นด้วยสไตล์ไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาเข้าสู่ Final Table นะครับผมมีชิปอยู่ที่อันดับที่ เจ็ด นะครับจาก เก้า คนนะครับแล้วก็ pay jump ก็อยู่ประมาณนี้นี่ตรึง จะเห็นได้ว่า pay jump เนี่ยจะค่อนข้างเยอะ แล้วก็พอเข้าสู่ช่วง เจ็ด คน แปด คนเนี่ย price มันจะค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของผมนะครับพอเข้ามาที่ เจ็ดปุ๊บเนี่ยอยากจบแค่ที่ เจ็ด เลย อันนั้นคือสิ่งที่ควรจะจบได้นะครับจริงๆจบได้มากกว่านั้นก็ดีนะฮะแต่ว่าถ้าเข้าไปที่ เจ็ด แล้วจบที่ เจ็ด ถือว่าเกินเป้าแล้ว อยากจะให้ short stack เขาไม่ double up อยากให้ short stack เขาโดน bust ไปก่อนนะครับทีนี้เรามาดู hand แรกนะครับใน Final Table ของเรากันนะครับ seat ผมเนี่ยอยู่ที่ seat สองนะครับซึ่งจริงไม่ค่อยดีเลยเพราะว่าทางซ้ายของผมเนี่ยคุณพักเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง aggressive มากๆนะครับแล้วก็ วี พี ไอ พี ของเขาเยอะมากประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์คือ open เกือบทุก hand เลยล่ะ seat ไม่ค่อยดีครับแต่ว่าทางขวาของผมดีหน่อยทางขวาของผมเนี่ยเป็น short stack คุณพักก็ raise มาที่คู่แจ็คนะครับ สองจุดห้า Big Blind เลยทีเดียวที่ Under the Gun นะครับ คุณทามากิครับ ซึ่งเป็น chip leader ของทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็แฟลตด้วยคู่ สิบ ที่ dealer ทีนี้มาถึงความผิดพลาดแรกของผมเลยนะครับใน Final Table นะฮะ จากที่เห็นจะเห็นได้ว่าผมมี Pocket สาม นะครับ จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยสามมัน expose มาแล้วใบหนึ่งเขาว่า expose หมายความว่าพี่ dealer เนี่ยแจกปุ๊บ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 แล้วไพ่โดนมือปุ๊บเปิดมาเป็น สาม เขาก็จะโชว์นะนี่สามเนี่ยมาแล้วนะทุกคนเห็นไหมสาม expose ซึ่งผมเนี่ยผมมองเป็นสองฮะผมก็เลยไม่รู้ แล้วตอนที่ผมเปิดคู่ สาม ขึ้นมาดูผมคิดว่าเมื่อกี้ expose สาม หรือ สอง วะ ไม่แน่ใจทำไงดี ก็เลย defense big blind ไปก่อน คือจ่ายเพิ่ม หนึ่งจุดห้า big blind เพื่อไปตามฝันเซตที่มีอยู่แค่ one out ซึ่งเป็นอะไรที่ผิดพลาดตั้งแต่เริ่มเกมเลยทีเดียวนะครับ จริงๆ ควรจะ pay attention ที่โต๊ะมากกว่านี้ ควรจะดูว่าไพ่ที่ expose คืออะไรมากกว่านี้ ก็เป็นความผิดพลาดที่เป็น rookie mistake ของผมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องลงโทษตัวเองฮะ โดยการ all in hand หน้า all in hand หน้า หลอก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 ไม่ใช่นะครับ ถ้าเราทำผิดพลาด hand นี้ไปแล้วเนี่ย เราก็ทิ้งมันไปนะครับ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ทุกๆ hand นะครับ เล่น hand by hand นะครับ อย่าไปเอาอารมณ์จาก hand ก่อนหน้ามาเกี่ยวข้องกับ hand ต่อไป พอ defend ด้วย pocket สามมานะครับ flop ก็ king king A ก็ check four ไปตามระเบียบ ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดว่ามีสติกว่านี้สักหน่อยนะ จะรู้ว่าสามใน expose ไปแล้ว น่าจะหมอบ pocket สามไป แย่จริง ๆ เลย น้องท็อป สามารถคอมเมนต์ด่าเขามาได้ตอนนี้เลยนะฮะสาม expose แล้ว defend เพื่ออ่ะโอเค นี่คือยอมเลย มอบเลย ยกมือมอบเลย ไปกันต่อที่ hand ต่อมานะครับ ชิปยังอยู่ที่ เจ็ด เหมือนเคย แต่ hand ต่อมานะครับ คน bust ไปแล้ว หนึ่ง คนนะครับ กลายเป็นว่าเล่น แปด hand ซะแล้วนะครับ จังหวะนี้โฟมาถึงผมที่ small blind นะครับ เป็น small blind เจอกับคุณพักที่ big blind เอ ห้า suited เนี่ย อันนี้ก็เป็น hand ที่ผมเล่นพลาดมาก หนึ่ง hand เลยของ final table ผมกะจะ limp shove อีกแล้ว จะ limp shove เหมือน ace queen off ใน อี พี ที่แล้วนะครับ แต่ว่าผมไปคุยกับพี่ปุณนัทมาแล้ว พี่ปุณนัทบอกว่าถ้าเกิดเป็น hand ที่ไม่ได้ strong เท่ากับ A King A Queen หรือว่า Pocket Pair ใหญ่ๆเนี่ย การ Open Shove ไปเลยจะดีกว่า Limp Trap จริง hand นี้เนี่ยควรจะ shove ไปเลยนะครับที่ small blind เอ ห้า suited แต่ว่าเลือกที่จะ limp เพราะว่าในใจเนี่ยหวังว่าคุณพักเขาจะ raise ไง เพราะเขาก็ raise มาตลอดนะเขา raise pre flop มาตลอด แต่คุณพัก snap check ครับไปเล่น flop เลย สิบ jack suited ซึ่งถามว่า สิบ jack suited jam ใส่ small blind ได้ไหมจริงก็ได้นะฮะแต่คุณพักเขาไม่ทำ read ดีจริงทีนี้พอ flop มานะครับผม miss ยับเลยนะครับมีแค่ A high นะครับทำอะไรไม่ถูกครับเพราะว่าเฮ้ยผิดแผนว่ะ ผิดแผนจะ limp jam แต่ว่าเขาเช็คทำยังไงดี ก็เลยทำอะไรไม่ถูก bet ไปหนึ่ง big blind นะฮะ นี่เสียเปล่าอีกแล้ว เลือกที่จะ bet ไปหนึ่ง big blind นะครับ คุณพักก็เลยแจมใส่เลยนะครับ ด้วย flush draw ของเขา ผมก็เลยโดนบังคับหมอบไปตามระเบียบนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง hand ที่ต้องยอมรับเลยว่าผิดพลาดไปนะครับ ถ้าเกิดว่า Open Jam ที่ Small Blind ด้วย เอ ห้า Suited ดีกว่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณพักเขา call ด้วย Jack สิบ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็นำซึ่งจริงๆถ้า flop นี้เนี่ย turn ก็อาจจะโดนก็ได้นะฮะอาจจะออกที่ แปดละแต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ถือว่าเล่นผิดพลาดไป ตอนนี้ชิปผมก็อยู่ที่อันดับที่สุดท้ายแล้วนะครับ อันดับที่ แปด เลย เพราะว่ามี short stack double up ไป ไปกันต่อที่ hand ต่อมา spot นี้ครับก็อยู่ที่ Hijack นะครับ แล้วก็มีประมาณ เก้า Big Blind เท่านั้นเองครับ เก้า Big Blind ก็เป็น short stack ที่สุดก็ Ace King Suited Send in ครับ All in อยู่แล้วนะฮะหมอบไปถึงคุณอับราฮัมที่ Small Blind มี Ace Queen off suit นะครับ ก็ทำการ rejam มา ผมว่า Standard ครับ spot นี้ไม่มีอะไรมาก A King เจอ A Queen แล้วก็ผมก็ภาวนาในใจครับว่า Queen ได้โปรดอย่าตกเลยนะ ขอร้องสาม outer อย่าโดนนะ ขอร้อง flop มาเป็น สิบ สี่ เจ็ด นะครับ turn เจ็ด River ล่ะ เพี้ยหกนะครับ ก็ double up ไปหนึ่ง step นี่ double up ไปเท่ๆเลย นี่ keep cool ด้วย <laughs> no emotion no emotion you know แต่ใจคือแบบนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ all in tournament live เลยนะครับ ตอนนี้นะครับชิปของผมก็อยู่ที่อันดับที่ หก จาก แปด นะครับ ก็เข้าสู่ช่วงเวลา survival mode เช่นเคย คือการเล่น Final Table เนี่ยแล้วชิปอยู่อันดับกลางๆเนี่ยอยู่ middle stack เนี่ยจะค่อนข้างเล่นลำบาก ถ้าเกิดเป็น short stack ก็สามารถแจมได้เลยนะครับ ไม่มี ไอ ซี เอ็ม pressure คนที่เป็นแบบว่า chip leader ก็สามารถกดดันคนที่ชิปน้อยกว่าได้เยอะ พอเป็นคนกลางๆก็เลยเล่นลำบากนิดนึงนะครับ จังหวะนี้นะครับ cut off นะฮะคุณคิงไวนะฮะ raise มาด้วย เก้าหก suited นะครับ ก็เป็น cut off ด้วยก็สามารถเล่นไพ่ได้กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ผมอยู่ big blind นะฮะได้ เอ หก suited จังหวะนี้ถ้าเกิดผมเป็น short stack ที่สุดในโต๊ะเนี่ยผม rejam แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมรู้สึกว่า range ของผมนำนำ cut off เยอะนะฮะแต่ว่าพอพอจังหวะนี้เนี่ยผมไม่ใช่ short stack ที่สุด ผมเป็น stack อันดับ ห้า อันดับ หก กลางๆ ก็เลยเลือกที่จะ defend เอ หก suit แล้วก็ไปเล่นที่ flop flop เนี่ยเป็น เอ สอง สิบ นะครับถามว่าเป็น โอเค flop ไหมเป็น flop ที่ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับผมว่ามี top pair แล้วก็มี backdoor nut flush draw ด้วย แต่ว่า flop นี้มันเข้า range ของ original raiser pre flop พอดีนะครับ คุณ King ไวเนี่ยเขาก็เลยทำการ c bet ไป การ c bet นี่ก็คือเป็นคน raise pre flop นะครับ แล้วก็ bet ที่ flop ด้วยเขาเรียกว่า c bet หรือว่า continuation bet ก็คือ bet ต่อไป เขา bet ต่อไปครับ ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะ นอกจาก call ถามว่า raise ตรงนี้ดีไหม raise ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดโดน call น่าจะมีแต่ A ใหญ่ ๆ ที่ call ผมได้ มีเซตสองเซตสิบ ผมไม่ค่อยได้ value อะไรจาก hand ที่เป็น A น้อยกว่าเรานะ ผมก็เลยเลือกที่จะ flat call ไป flat call ไปตรงนี้ครับ turn เป็น king ค่อนข้างแย่ฮะ ตรงนี้เนี่ย king เอ สิบ เป็น range ที่เข้ากับ original raiser เต็ม ๆ เลย เขามีทั้ง jack แหม่มมีทั้ง king สิบ มีทั้ง A king มีทั้ง เอ สิบ มากมายเลยนะครับ เลยเล่นลำบาก ผมก็เลยเช็คไปอีกทีนะครับ แล้ว king ไวเขาก็รู้นะครับว่าเอ่อ king เนี่ยดีกับเขามากกว่า แล้วเขายังมี flush draw เพิ่มเติมขึ้นมาด้วย เขาก็เลย two barrel เลย bet turn ด้วยนะครับ pot ล้านสี่คุณ king ไว bet turn ไปที่หกแสนสองนะครับ ก็ประมาณเกือบเกือบ half pot แล้ว จังหวะนี้เนี่ยหมอบตรงนี้ได้เลยไหมก็ได้ แต่ว่าถามว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะมี best hand ตรงนี้เนี่ยถามว่ามีไหมมันก็มีนะครับ ตอนนั้นผมคิดประมาณหนึ่งครับ คิดประมาณหนึ่งที่ turn แล้วก็เลือกที่จะ call ไป ซึ่งถ้าดูย้อนหลังเนี่ยถ้ารู้ว่าเขามี king หกก็ถือว่าเป็น good call นะครับ หวังว่า river เนี่ยจะเป็นอะไรblank blank ครับ เช่น ห้า ก็ดีครับ สี่ ก็ดี สาม ก็ดี ถ้าเป็น หก เลยเยี่ยมนะฮะ ถ้าเป็น หก เป็น two pair เลยเยี่ยม แต่ river มันเป็นอะไรอะเพี้ยมากลายเป็น queen club ครับ กลายเป็น queen club อันนี้บอกเลยว่าเป็น worst card in the deck นะฮะ เป็นการ์ดที่แย่ที่สุด เป็น run out ที่แย่มากของ hand ที่ผมมี เพราะว่ากลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย jack เป็น one card straight ละ แล้วก็ turn ที่เขามี flush draw เขา complete ที่ river ด้วย ถามว่าตรงนี้ผมรู้ไหมว่าคุณคิงไวมี เก้าหก อู้ไม่รู้ no idea ครับ จริงๆ ตอน call ที่ turn เนี่ย หวังว่าเขาจะมีพวก สิบ แจ็คหรือว่า สิบแหม่มหรือว่า King Jack King แหม่มด้วยซ้ำนะครับ ซึ่ง hand ที่ผม put เขาตอน turn เนี่ยมัน complete หมดแล้วที่ river เพราะฉะนั้นก็เช็คไปก๊อกก๊อกเช็คเสร็จปุ๊บคุณคิงไวก็ value bet มาเลยครับ ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านนะครับ ก็จังหวะนี้จะเห็นได้ที่สีหน้าของผมก็คือเซ็งละ คือแหม่มที่ river แล้วเป็นแหม่ม of club เนี่ย คือผมนี่แทบจะไม่สามารถ call down ด้วย top pair ได้เลยนะคือต้องหวังให้เขา bluff สาม street ด้วยคู่ เก้า อะไรเงี้ยซึ่งเป็นไปเป็นไปไม่ได้ครับ ก็เลยเซ็งๆ แล้วก็หมอบไปนะครับ nice hand brother เวลาคนอื่นกินชิปเราเนี่ยไปทำอะไรมากฮะพูดเข้าไปเลยฮะ nice hand bro ก็ยังมี สิบสี่ Big Blind ครับ ยังสู้กันต่อไปนะครับ อยู่อันดับที่ หก จาก แปด คนเช่นเคยครับ อ่ะ มาถึงจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ผมอยากพูดถึงมากนะครับ ในการทำ TNT Exclusive คือผมมี King Queen off Suit ครับ ที่ตำแหน่ง Hijack แต่ว่าผมไม่ใช่ Short Stack ที่สุด จังหวะนี้ผมตัดสินใจที่จะ Open โฟร์ เลย นี่ฮะหมอบ King Queen off Suit ไปเลยนะครับ spot นี้เนี่ยผมไม่ค่อนข้างไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผม Open Raise ไปโดน ทรี bet call ไม่ได้ครับ โดน jam call ไม่ได้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนแจมเลยก็ไม่อยากทำครับ เพราะว่ายังมี short stack เหลือน้อยกว่าผมทั้งสองคนที่อยากจะให้เขา bust ไปก่อน อันนี้เนี่ย ไอ ซี เอ็ม มีส่วนสำคัญมากที่ทำให้ผมหมอบ King Queen off suit แล้วก็ถ้าเกิดผมแจมไปโดน call ผมก็ต้องไป flip หรืออาจจะโดนนำเยอะ อาจจะโดน A King A Queen ซึ่ง dominate เรามา call ผมก็เลยตัดสินใจว่า King Queen off suit เนี่ยหมอบไปเลยดีกว่า spot นี้เนี่ยไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับในชีวิตการเล่นโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ไม่เคยหมอบ King Queen off suit pre flop เลย คืออาจจะแบบเป็นคน raise หรือไม่ก็ three bet เขาเอานะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าในจังหวะนั้นณ moment นั้นผมรู้สึกว่าเป็น play ที่ถูกต้อง ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะว่าถ้าเป็นคุณจะ Open four King Queen off suit เลยหรือเปล่า สิบสาม Big Blind เองอะทุกคนรู้สึกว่า call ไปเล่นกับ Big Blind แล้วถ้าเกิดบอร์ดไม่เป็นไรบอร์ดไม่มีอะไรเราก็ต้องหมอบโดน three bet เราก็ต้องหมอบผมก็เลยเลือกที่จะเล่นง่ายๆครับหมอบ King Queen off ไป เสร็จปุ๊บ spot ต่อมาครับ อยู่ที่ ยู ที จี ฮะ A Jack Suited All In ไปเลยที่ สองจุดสอง ล้านนะครับ ประมาณ สิบสอง Big Blind ต้องบอกว่าผู้เล่นยัง remain อยู่ที่ แปด คนเหมือนเดิม stack ผมก็อยู่ที่ ห้า ที่ หก เหมือนเดิม ยังมี short stack กับผม สอง คนเหมือนเดิม ถามว่าทำไมผม Open Jam A Jack Suited ตรงนี้ เพราะว่าผมรู้สึกว่า A Jack Suited เนี่ยดีเกินกว่าที่จะหมอบแล้ว อันนี้ไม่เหมือน King Queen Off นะ ผมรู้สึกว่าถ้าเป็น King Queen Off เนี่ยหมอบได้ง่ายมาก แต่ว่าพอเป็น A Jack Suited ตรง ยู ที จี ผมรู้สึกว่าเป็น bottom ของ range jam ของผมแล้วล่ะ คือถ้า A Queen Suit เนี่ยแจมแน่นอนนะครับ คู่ King คู่ A คู่ Queen A King Off A King Suited แจมแน่นอน แต่ว่า A Jack Suited เนี่ยถือว่าหมิ่นเหม่ปริมๆมากเลย เพราะว่าคนพอผมเป็น ยู ที จี แล้วคนที่จะ act หลังผมเนี่ยอีกมากมายนะฮะ อีกประมาณ โอ้โหสี่ห้า คนเลยทีเดียว ถ้าเกิดเขามี hand ที่เป็น monster ขึ้นมาเขา call ผมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้ไม่อยากหมอบ A Jack Suited ครับ เพราะผมรู้สึกว่าเป็น top สามเปอร์เซ็นต์ของ starting hand แล้ว ก็เลยตัดสินใจที่ Open Jam ไป หวังว่าจะไม่มีคน call ครับ หวังว่าจะกิน dead money ก็หมอบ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 ไปจนถึง dealer dealer เนี่ยคุณคิงไวมี เอ เก้า suited ถ้าผมรู้นะว่าเขามี เอ เก้า suited อยากให้ call นะ อยาก double up แต่ว่าไม่รู้ก็อยากให้หมอบไปก่อนเขาก็หมอบไปนะครับ small blind ก็หมอบ big blind ก็หมอบไปนะครับ ก็เลยแจมผ่านไป A Jack suited เนี่ยถ้ามาคิดดูอีกทีก็เป็นเหมือนปริมๆแล้วอะใจนึงอาจจะหมอบแล้วใจนึงก็อยากจะแจมแต่ไม่อยาก open นะ ก็เลยเลือกที่จะแจมไปนะครับไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า ยังเหลือ แปด คนเช่นเคยครับ ตอนนี้เนี่ยชิปนี่โอ้โหครึ่งล่างนี่ใกล้เคียงกันมากนะ ครึ่งบนนี่ก็ใกล้เคียงกันเหมือนกัน ไปกันต่อครับ hand ต่อมาคุณทามากิซังนะครับที่ cut off raise ด้วย เอ เจ็ด off suit นะครับผมอยู่ที่ตำแหน่ง small blind นะฮะต้องบอกว่า hand ก่อนหน้านี้สอง hand เนี่ยคือติดกันเลยนะฮะไม่ได้ตัดมาเลยมี A Jack suited มี A King off ที่ big blind แล้วก็ hand นี้ครับ hand ต่อมาหลังจากนั้นเลยผมมี Ace Queen off suit ที่ small blind ครับแน่นอนครับเจอ range cut off jam เลยครับ re jam เลยก็ rejam ไปแล้วคุณทามากิซังก็คิดแป๊บหนึ่งแล้วก็หมอบไปนะครับคือต้องบอกว่าถึงแม้ว่า ผมเนี่ยจะเป็น stack กลางๆนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยก็ไม่ควรที่จะหมอบเยอะเกินไปใน ไอ ซี เอ็ม แบบนี้ เราก็ควรที่จะ jam top hand ของเรานะครับ ทูเปอร์เซ็นต์ top ทูเปอร์เซ็นต์ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี้ยยังไงก็ต้องแจมนะครับ ไม่สามารถที่จะหมอบได้ เพราะว่าเราก็ต้องการชิปในการ double up เหมือนกันนะครับ จังหวะเมื่อกี้เนี่ยถามว่าถ้าอยู่ small blind แล้วผมมี เอ แปด suited เอ เก้า off เอ เก้า suited ผมอาจจะหมอบให้ cut off นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้เป็น hand ที่แข็งแกร่งพอที่จะไป rejam เขาในช่วงเวลาที่มี ไอ ซี เอ็ม นะครับ อีก hand หนึ่งก็น่าสนใจเหมือนกัน ตอนนี้เหลือ เจ็ด hand แล้วฮะ เหลือ เจ็ด คนปุ๊บ ผมเป็นชิปอันดับ หก คนขวาผมเนี่ยเขามีอยู่แค่ สี่ big blind เท่านั้นเอง ผมก็เลย Open โฟร์ คู่ เจ็ด ไปอีกแล้วครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะมาพูดถึงมาก เพราะว่าจริงๆ คอนเซปต์ไอเดียคล้ายๆกับตอนที่ผม Open โฟร์ King Queen off suit เลย คือคู่ เจ็ด นี้เนี่ยผมมี สิบหก big blind ผม Open ไป ถ้าเกิด call มาสัก สาม way แล้ว flop ไม่ติด set no set no bet ครับ เล่นลำบาก ถ้าเกิดผม raise ไปโดนพวก big stack ทรี bet มา all in มาก็ไม่อยากจะ call off ด้วยคู่ เจ็ด นะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะ Open โฟร์ คู่ เจ็ด ไปเลยนะครับ ในช่วงที่คนขวาผมมี สี่ big blind พอ big blind มาถึงเขาเนี่ยเขาก็จะเหลือ สอง big blind แล้วเพราะเขาต้อง post ante แล้วเขาก็ต้องจ่าย big blind ด้วย เพราะฉะนั้นคู่ เจ็ด จังหวะนี้หมอบไปเลยดีกว่าครับ กลับกันถ้าเกิดว่าเป็น Queens plus เป็นคู่ Queen คู่ King คู่ A ผมอาจจะต้อง min raise แล้วก็เล่นนะฮะ แต่คู่ เจ็ด ก็ตัดสินใจที่จะหมอบไปครับ มาอีก hand หนึ่งครับ โอ้โห นี่เป็น hand highlight เลย เหลือ หก คนนะครับอับราฮัมครับ all in ที่ cut off ด้วย เอ เจ็ด off suit นะครับ คุณทามากิซังที่เป็น chip leader ของทัวร์นาเมนต์ตอนนี้ อยู่ที่ small blind แล้วก็เลือกที่จะ all in เหมือนกันนะครับ ด้วย A Jack off suit ครับ ทีนี้ผมอยู่ที่ big blind เปิดขึ้นมาปุ๊บ เฮ้ย มีคู่ สิบ แย่ละ คือจังหวะนี้เนี่ยน่าจะเป็น hand ของทัวร์นาเมนต์ของผมเลย คุณอับราฮัมเนี่ยมีชิปเท่าผมเลยครับ ที่ สองจุดหนึ่ง ล้าน ผมถ้าเกิด call ไปก็มี สองจุดหนึ่ง ล้าน ผมก็เลยถามฟลอร์ครับว่าฟลอร์ครับ เหมือนถามคุณครู คุณครูครับ ถ้าเกิดว่าผมอ่ะ bust พร้อมคุณอับราฮัมเลยอ่ะผมจะได้เท่าไหร่ยังไงครับ เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าชิปเท่ากันเนี่ยเขาจะเอาอันดับ ห้า กับอันดับ หก price มาบวกกันแล้วก็หาร สอง นะครับ ก็โอเคเคลียร์ข้อสงสัยตรงนี้ไปทีนี้คำถามก็คือจะ call หรือจะหมอบ spot นี้เนี่ยจริงๆ เก้า Big Blind เนี่ยยังไงก็คิดว่าจะต้อง call ในความคิดแรกของผมนะ แต่พอมาคิดดูอีกทีนึงให้ถี่ถ้วนแล้วเนี่ยคู่ สิบ ของผมเนี่ยการันตีอยู่แล้วเจอ ทู over เพราะว่าคู่ สิบ เนี่ยมี over ทั้ง สี่ การ์ดถูกไหมแจ็คแหม่ม King A คิดอยู่แล้วว่ายังไงเจอ ทู over อาจจะเจอคนหนึง A King คนหนึง A Queen ก็ได้ หรือว่าอาจจะเจอ King Queen กับ A แหม่มกับ A Queen อะไรเงี้ยซึ่ง worst case เลยนะคือเจอ สี่ over ครับ worst case เลยคือเจอ สี่ over เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่อยากจะ flip เพื่อ tournament life ตรงนั้นนะครับผมก็เลยคิดอยู่นานมากใช้ time bank ประมาณอันสองอัน แล้วก็ตัดสินใจหมอบคู่ สิบ ไปครับ กลับกลายเป็นว่าดีฮะ เพราะถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ hand ผมจะนำเนี่ย เห็นไหมฮะ มี หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แต่ว่า run out ออกมาเนี่ย กลายว่าคุณอับราฮัมนะครับ double up ไปเลย เพราะว่าติด one card flush นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวเองหมอบสวยในทางปฏิบัตินะ แต่ในทางทฤษฎีเนี่ย คือถ้าเป็น heads up ผม call อยู่แล้ว ถ้าเกิดอับราฮัม jam คุณทามากิหมอบผม snap call ครับด้วยคู่ สิบ หรือถ้าเกิดเป็นอับราฮัมหมอบคุณทามากิ jam ที่ small blind ผมอยู่ big blind มีคู่ สิบ ผม snap call เหมือนกันครับ แต่พอมันเป็น all in all in ผมก็เลยต้อง consider ตรงนี้ด้วย คืออย่างแย่ที่สุดเลยคือเจอ A King กับคู่แหม่ม A King กับคู่แจ็คอะไรเงี้ยผมก็ลำบากละ ผมก็เลยหมอบคู่ สิบ ไป กลายเป็น four of the tournament ของผมครับ เพราะว่าถ้าเกิดผม call ไปตรงนี้ผมตกที่ หก เลย ทุกคนก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้นะ ว่าถ้าเกิดว่าตัวเองมีคู่ สิบ เนี่ย จะ call ไหม spot นี้ ผมว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากเหมือนกัน ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าผมหมอบคู่ สิบ ไปแล้ว เอ้า run out มาคู่ สิบ ชนะ ผมก็อาจจะแบบโถเอ้ย เกือบ triple up และอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าชีวิตจริงก็คือเลือกที่จะหมอบไปแล้วก็โอ้โห เกือบตกที่ หก ไปแล้ว ก็เลยดีใจครับที่ได้หมอบ spot นี้ขึ้นมา พอหมอบผมก็โชว์คู่ สิบ ไปนะเฮียพักบอกบ้านี่มัน snap call ผมบอกว่าไม่ใช่อะ I'm sure it's not a snap ก็คือผมคิดว่าไม่ใช่ snap call จังหวะนี้ snap call ผมคือ Queen's plus ครับคู่ Queen คู่ King คู่ A A King suit A King off suit จังหวะนี้คือคู่ สิบ ไม่ใช่ snap call ครับก็เลยอยู่รอดปลอดภัยยังอยู่ที่ หก อยู่ครับ hand ต่อมาครับ ยัง หก คนเช่นเคยครับ ผมก็เป็น short stack ที่สุดของโต๊ะนะครับ มี เอ สาม off suit อยู่ที่ dealer นะครับ เก้า big blind เอ เอ็กซ์ ตรง big blind หก hand jam เลยครับ ปั้ง all in ครับ คุณพักหมอบไป คุณหวันนะครับ เพื่อนของผมจากฮ่องกง call มาด้วย เอ สิบ off suit นะครับที่ big blind คือจังหวะนี้เขาต้อง call อยู่แล้ว ผมว่า standard ทั้งคู่นะฮะเพราะว่าเขา เอ สิบ เนี่ยนำ range jam ของผมเยอะ เพราะว่าผมยังสามารถ jam ด้วย king x ได้ jam ด้วย queen x ได้ jam ด้วย pocket pair ที่ต่ำกว่า สิบ ได้ พอเปิดมา โอ้โห คิ้วเลย จังหวะนี้คืออุตส่าห์หมอบด้วยคู่ สิบ มาเราจะตกจาก hand นี้หรือเนี่ย แต่ว่าทุกคนรู้ไหมฮะว่าคนไทยเนี่ย flip เก่งที่สุดในโลกนะครับผม flop king แปด สี่ turn ไปเลยฮะเพียสาม of club โอ้โห ดูฮะ คุณหวันคือลงไปนอนอย่างนี้เลย ลงไปแผ่หลาที่สภาพนักศึกษาเลย เขาบอก what แล้วกุมหัว ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันครับว่า สาม จะมา และกลายเป็น สาม ที่ดีด้วย เพราะว่าเป็น สาม ที่ทำให้ผมมีนะ flush draw นะครับ สาม ตก turn แบบนี้ก็ double up ไปฮะ จังหวะนี้ double up แต่ว่าผมก็ยังหน้านิ่งสุดๆ ไม่แสดงอาการอะไรเลย แต่หัวใจเต้นแรงนะครับ เอา emotion ออกไปนะครับ พอ double up มาปุ๊บ ก็ยังเป็น short stack ที่สุดอยู่นะครับ แต่ว่าใกล้เคียงกับคุณคิงไวนะฮะ ทีนี้ตัดมา hand ต่อมาเข้าสู่ช่วง สี่ hand สุดท้ายฮะ เฮียพัก raise ที่ ยู ที จี ด้วย Ace King off suit ครับ Small blind หมอบไป เปิดมาผมมี A Jack off suit ที่ Big blind ผมเป็น short stack เหมือนเคยครับ A Jack four way ผมคิดว่าใหญ่พอละ ผมก็เลย rejam เฮียพักไป ซึ่งเฮียพักเนี่ย วี พี ไอ พี เขาเยอะมากครับ เฮียพักเนี่ยจะมี raise ด้วย King เจ็ด off raise ด้วยอะไรมากมายเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นผมคิดว่า A Jack ผมน่าจะนำ raising range ของเฮียพักนะครับ ก็เลย jam ด้วย A Jack ไปครับ เฮียพักก็บอกว่า call ครับ call ด้วย A King นะฮะ จังหวะนี้เฮียพักยืนแล้ว แล้วก็พูดภาษาบ้านเกิดของเขาว่า เฮ้ยไอ้แว่นนี่มันแจมด้วย A Jack ว่ะ ผมมี A King วู้ฮู้อะไรประมาณนี้นะฮะ เท่าที่ผมฟังนะฮะ ฟังไม่ออกเหมือนกัน แต่ถามว่าคนไทย flip เก่งไหม <laughs> ผมบอกเลยนะ flip เก่งมากครับ run out มาครับ flop เป็นเพียเพียเพียห้าห้าหกอ้าว ทีนี้มาแล้วหนึ่ง pair ผมขยับแว่นหนึ่งทีฟึบมันมีหนึ่ง pair อย่างน้อยถ้ามี two pair เราก็ chop แล้ววะ อ่า ทีนี้ครับ turn เป็น เจ็ด นะฮะ ซึ่ง river เนี่ยก็มี เจ็ด chop หก chop แล้วก็มีแจ็คเอาชนะ ไม่ไม่ได้อยากชนะเลยฮะ หวัง chop มากกว่าตอนนั้น ทีนี้ river มาเป็น เจ็ด ออกมาดังเพี้ยของแท้ อันนี้ก็เลย chop กับเฮียพักไปนะฮะ โกงความตายมาได้ สอง รอบแล้วนะครับ ทั้ง เอ สาม off แล้วก็ A Jack off suit เลย ก็ยังคงเป็น short stack เช่นเคยนะครับ ทีนี้ สี่ hand เหมือนเดิมนะฮะ four มาถึงผมครับ ผมอยู่ที่ dealer นะครับ dealer ตอนนั้นน่าจะมีอยู่ประมาณ เก้า big blind ครับ มีคู่ เก้า ก็ all in ด้วยคู่ เก้า ผมว่า standard ครับอันนี้ แล้วก็คุณพักอยู่ที่ small blind นะฮะ เพิ่งโดนผม chop A Jack versus A King มาหยกหยกเฮียพักบอกสงสัยต้องปิดเกมไอ้แว่นนี้ซะแล้ว เฮียพักก็เลย call นะครับด้วย เอ เก้า off suit ซึ่งจาก replay จะเห็นได้ว่าคุณหวันเนี่ยก็หมอบ เอ เก้า off ไปเหมือนกัน แสดงว่า เก้า หมด deck ละผมไม่มีเซตละแต่ว่า A เนี่ยหายไปแล้วตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเหมือนเจอกับ two outer ครับนำค่อนข้างเยอะนะฮะอันนี้ เสร็จปุ๊บ run out ก็ออกมาเป็นปั๊บปั๊บปั๊บเป็น Jack King Queen อะล่ะทีนี้เอ้า เริ่ม sweat แล้วเพราะว่าติด A เขาชนะ แล้วเขามี gutshot ด้วยนะครับ ติด สิบ เขาชนะ แต่ว่าสุดท้าย run out ออกมา clean ฮะ turn สาม river สี่ ครับ double up อีกแล้ว จากเฮียพักอีกแล้ว เฮียพักบอกคนไทยคนนี้มันตายยากเดี๋ยวเขาคิดในใจนะ ผมได้ยินเขาคิดในใจ <laughs> ทีนี้ชิปก็ยังเป็น short stack อยู่เช่นเคยครับ คือต้องบอกว่าในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยผมอยู่ที่ short stack เกือบตลอดเวลาเลยทีเดียวในการไต่อันดับมานะฮะ คุณหวัน raise ไปที่ ห้าแสนนะครับ ที่ เก้าสิบ off suit ยู ที จี นะครับ คุณธรรมกิอยู่ที่ dealer call มาที่ ห้าแสนจังหวะนี้ผมอยู่ small blind ถามว่ามี สิบเก้า big blind เนี่ย rejam A jack ใหญ่ไปไหม สิบเก้า big blind ผมว่าใหญ่ไปนิดหนึ่ง แต่ว่าด้วยความที่ผมไม่มี ไอ ซี เอ็ม pressure นะครับ ผมเป็น short stack ที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าแจมแล้วเอา full four equity กิน dead money ที่มีอยู่ หนึ่งจุดหก ล้านเนี่ยผมรู้สึกว่าก็คุ้มแล้วนะครับ แล้วมี A blocker ด้วย ก็เลย rejam A jack off suit ไปที่ small blind A jam เสร็จปุ๊บ คุณหวันหมอบไปนะฮะ พอคุณหวันหมอบเลยผมไม่ห่วงแล้วว่าคุณธรรมกิ flat ที่ dealer ผมว่าเขาไม่ได้มี strong hand นะครับ แล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะหมอบคู่สี่ไปครับ นี่พี่เต้นปรบมือ พี่เต้นปรบมือให้ผม ขอบคุณครับพี่เต้นทีมคนไทยที่อยู่ที่นู่นก็เป็นกำลังใจให้ผมมากมายนะขอบคุณมากจริงๆนะครับ แล้วก็รวมถึงทีมที่อยู่ทางหน้าจอที่ดูผ่านทาง YouTube ช่องทางต่างๆ ขอบคุณมากจริงๆครับทุกคน คือจริงๆช่วงหลังๆของ Final Table มันก็จะเป็น hand flip ซะส่วนมากนะฮะ ก็มาดู flip มันๆแล้วกัน ทีนี้ปุ๊บ dealer ครับคุณหวัน Queen แปด suit Open โอเคครับ Standard ผมมี หกสาม ตรงนี้เนี่ยจะหมอบทิ้งก็ได้นะครับ แต่ว่า Defense ดีกว่า หกสาม suited ก็พอเล่นได้นะครับที่ Big Blind Flop มีแปด Jack หกนะครับผมมี Bottom Pair ครับก็เลยตัดสินใจเช็คไป คุณหวันก็มี Second Pair ครับก็เลยมี Showdown Value ก็ไม่ได้ C bet อะไรครับ ไปเล่น turn turn jack เบิลนะครับพอ turn jack เบิลเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาไม่มีแจ็คแล้วเพราะถ้าเขามีแจ็คเนี่ยเขาน่าจะ bet flop แล้วก็พอแจ็คเบิลเนี่ย combo ของแจ็คเขาน้อยลง เช็คไปคุณหวันมี second pair ก็เลย value bet ใส่ผมครับที่ สี่แสนนะฮะผมมี bottom pair แล้วก็ไม่คิดว่าเขามีแจ็คครับผมก็เลย call ไปหนึ่งครั้ง river ตกเป็น A ครับทีนี้เข้า range เขาเต็มๆเลย raise pre flop ผมเช็คปุ๊บเขาก็เลย check back showdown กันไป ก็เสีย pot เล็ก ๆ นี้ไปฮะ ไปกันต่อครับ ตอนนี้ผมเนี่ยกลับมานะครับ เป็น short stack เหมือนเดิมนะครับ คุณพัก raise ที่ ยู ที จี ด้วยคู่ king ครับ ผมมี เอ แปด นะครับ ที่ สิบห้า Big Blind ที่ Big Blind แล้วก็เหมือนเคยฮะ ไอเดียของผมใน hand นี้เนี่ยคือคุณพักเนี่ย open กว้างมากนะครับ แต่จังหวะนี้เนี่ยเขาได้มีคู่ king ครับ มี monster hand ส่วนผมมี A blocker ครับ ก็คิดว่าเอออย่างน้อยมี one over แหละ แต่ว่ามี เอ แปด off suit จริง ๆ ไม่ suit ด้วยนะ ถามว่าอันนี้เป็น bad jam ไหมค่อนข้างเป็น bad jam ครับ เป็น hand ที่ผมไม่น่าแจมเลย ไปเล่น flop ก็ยังได้นะครับ แต่ว่าดันเป็นคุณพักที่เขา วี พี ไอ พี เนี่ย สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์พอผมเอาสิ่งนี้เข้ามาเป็น factor ในการ rejam เนี่ย ผมก็เลยทำผิดพลาดไปแล้วครับทุกคน ผมขออภัยทุกคนด้วย ผม rejam เอ แปด off suit ไปแล้ว คิดแป๊บหนึ่ง rejam จริงๆเฮียพักเนี่ยแอบ slow roll ผมนิดนึงนะฮะ ดูดิฮะ ไม่มีการ snap call นะครับ คิดอะไรก็ไม่รู้อยู่ ปุ๊บปั๊บแล้วก็ call มา call มาผมโชว์ เอ แปด เขาโชว์คู่ king ยืนอีกแล้วครับ แล้วก็พูดกับเพื่อนเขาที่มาเชียร์ว่า ฉันมีคู่ king ไอ้แว่นนี่มี เอ แปด off suit โดนแน่ ฮ่าฮ่านี่สิ่งที่เขาพูดนะครับ อันนี้คือแปลในใจเองนะ ก็จังหวะนี้คิดอยู่แล้วฮะว่า เราก็ flip ผ่านมาหลายรอบแล้วนะ เอ สาม ก็ชนะเขา A Jack ก็เอาไป chop เขาสงสัยถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เราจะต้องกลับบ้าน นี่คิดในใจนะครับ แต่ประเด็นคืออะไร flop ออกมา เอาติด two pair ฮะ เอ แปด สอง คุณพระคุณเจ้าไม่อยากจะเชื่อสายตาภาพตรงหน้าคือเรื่องจริง ก็อันนี้โชคดีนะครับ lucky เลย เป็น bad jam มาก ๆ แล้วก็ยังไงคู่ king เขา call อยู่แล้วนะครับ อันนี้ถือว่าโกงความตายที่สุดในชีวิตการเล่นโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์มาเลย ซึ่ง pot ใหญ่มากนะครับ ผมมีอยู่ประมาณ สิบ กว่า big blind อ่ะ ตอนนี้เนี่ยขึ้นกลายมาเป็น สามสิบ กว่า big เลยพอชนะคุณพักนะครับ แต่ก็ไม่ยืนนะไม่ยืนไม่แสดงสีหน้าอะไรครับแต่ในใจก็ดีใจฮะ แล้วก็พอหลังจากที่เฮียพักนะครับโดนผม double up ไปเฮียพักเหลืออยู่ประมาณ สี่ห้า big blind แล้วก็อีกแป๊บหนึ่งเขาก็ bust ไปแล้ว ก็กลายเป็น สาม hand นะครับ ทีนี้ใน episode นี้เนี่ยผมรู้สึกว่า hand ที่ผมประทับใจคือ hand ที่ผมหมอบคู่ สิบ นะครับ ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยการหมอบคู่ สิบ spot นั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีนัก ไม่ใช่สิ่งที่ plus อี วี นะครับ คู่ สิบ กับ เก้า big blind จริงๆน่าจะ call แต่ว่ากลายเป็นว่ามันก็เลยเป็น lesson ของผมนะครับที่รู้สึกว่าเราต้องปรับตัวแล้วก็ adapt ไปตามสถานการณ์ด้วยนะครับสำหรับการแข่งโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ไม่สามารถที่จะเล่นตาม by the book หรือว่าเล่นตาม จี ที โอ ตลอดได้ เพราะว่าผมรู้สึกว่าการเล่นทัวร์นาเมนต์ไลฟ์เนี่ยยังไงก็เป็นเรื่องของการ exploit การตัดสินใจในจังหวะที่คับขันโดยนำสิ่งหลาย ๆ อย่างเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจด้วย เพราะฉะนั้น hand ที่หมอบคู่ สิบ นี้เนี่ยทำให้ผมเนี่ยกลายเป็น top สาม เลย ก็รู้สึกว่าเป็น hand ที่ประทับใจมาก ทีนี้เดี๋ยว episode หน้าครับ เรามาดูกันครับว่าเหลือ สาม hand แล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง จะสนุกขนาดไหนครับ กับ TNT Exclusive ครับ เข้าสู่ สาม hand สุดท้ายนะครับ เกิดการดีลลับฉบับอินชอนเกิดขึ้นมาครับ check shove turn เลยด้วย Equity มากมาย บวกกับ โฟร์ Equity ไป ถ้าเกิดเรา call ไปตรงนี้ครับ แล้วเราติด River แล้วเรา lead ไปเขาหมอบฮะ คนไทยตะโกนเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลปรากฏว่าแดงมาเลยครับ King โพแดงฮะทิวเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าผมก็ไปแซงเขาเยอะเหมือนกันเนาะ
เทหน้าตัก